ค่ะก็ หลังจากที่พี่แบร์ซ้อมมาแบบเหมือนจะครบ6 เดือนแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้ดูกันแล้ว จริงๆแอบ ได้มาดูแล้วค่ะ
เป็นไงคะในความสามารถของขนาดไหน
Incredible แบบ ไม่เคยรู้สึกภูมิใจขนาดนี้เลยแบบ พี่แบร์ทำได้เกินที่เราคาดไว้สุดๆค่ะ แล้วก็จริงๆเหมือนแบบนี่คือความฝันอันหนึงของพี่แบร์ในฐานะนักแสดง แล้วเขาตั้งใจมากๆ เขาทุ่มเทมากๆ แล้วเขาทำได้ดีสุดๆสุดๆแบบ ทุกคนเห็นเราจะทุกคนดูเราจะต้องแบบ ว้าว
ที่ผ่านมา
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเกินคาดกว่าที่เราคาดหวังไหมคะ
อะไรนะคะ
มีอะไรที่เราดูแล้วแบบพี่แบร์ทำได้เกินคาดที่เราแบบ
อ๋อ หนูว่าอย่างแรกเลยที่แบบชัดเจนมากๆ คือ stage presence ค่ะแบบการที่เขาอยู่บนเวที theater แต่เขาเอาอยู่มากๆแบบเขาไม่หลุดเลยแบบตั้งแต่ต้นจนจบ อารมณ์เขาอยู่กับชาริฟสุดๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆ แบบเกินคาดมาก คือเสียงดีมาก
ไม่เคยได้ฟังเขาร้องแบบนี้มาก่อน
ที่ร้องในห้องน้ำกับร้องบนเวทีไม่เหมือนกันเลย คนละเรื่องเลยค่ะแบบตอนนั้นก็ดีมากแล้ว
แสดงว่าเรา
แต่ตรงนี้คือแบบ
ได้ฟังตลอด
ก็ได้ฟังเรื่อยๆค่ะ ได้ฟังเรื่อยๆ
ร้องในห้องน้ำก็ได้ฟังตลอด
ใช่ แปรงฟันก็ร้องเข้าห้องน้ำก็ร้องทำอาหารก็ร้อง
ที่ผ่านมา
มีชวนเราร้องด้วยไหมแบบชวนเราร้องคู่อะไรเงี้ย
<laughs> จริงๆก่อนหลับอะค่ะ หนูมีเพลงในหัว <laughs> เกือบทุกคืน
เมื่อวานพอได้ดูแล้วได้พูดอะไรกับพี่แบร์นะคะได้ชมอะไรเขาไหม
ก็ชม ไม่หยุดเลย ซึ่งเอาจริงๆเราไม่ได้ชมกันบ่อยค่ะ เพราะว่าแบบในหน้าที่การงานมันก็ต้องแบบ improve ตลอดเวลาค่ะ ก็พี่แบร์ก็ดูเหมือนจะตกใจนิดนึงว่าทำไมชมเยอะจังแต่เขาทำได้ดีมากจริงๆค่ะ
อย่างกระแสตอบรับดีมากๆเขาภูมิใจยังไงไหมเขาได้มาพูดกับเรายังไง
หลายคนตกใจ
เพราะว่าพี่แบร์เขาก็จะแบบเขามีความเป็นพี่แบร์ค่ะ ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนเขาก็จะพูดว่าทำได้ดีกว่านี้ทำได้ดีกว่านี้
แต่หลายคนก็ตกใจซิกแพคพี่แบร์เนาะ
เรายังว้าวเลยได้ข่าวว่า
ว้าวเลยอ่ะ
คือ พี่แบร์ตั้งใจมากๆค่ะ แล้วแบบช่วงนี้ใช้ร่างกายหนักสำหรับการซ้อมก็แบบ ผลลัพธ์มันออกมาดีมากเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นค่ะ
เห็นคนนั่งข้างๆบอกว่าพี่ย่าก็ยังว้าวตอน
ว้าว Yeah
ว้าวว้าวว้าว
wow
คือมันก็ยังไม่คุ้นชินหรอ
หนูว่าด้วยแสงอะค่ะแบบแสงสีเสียงมันช่วยไปหมดเลยแบบคนหุ่นดีกันเต็มเลยนะคะเรื่องนี้ ค่ะ
ย่าชอบฉากไหนมากที่สุด
ชอบฉากที่เขาเดินในทะเลทรายกันค่ะ อย่าฉากอันนั้นคือแบบก็โอ้ ในพื้นที่ ดาวตกค่ะ ฉากอันนั้นน่ารักมากแล้วแสงสีเสียง แบบ direction ของพี่บอยคือ it's so good แบบเรารู้สึกแบบ
มันทำให้เรา
เหมือนจะจิ้นไปด้วยเลยค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากลองงานด้านนี้ดูบ้างไหมสำหรับตัวใหญ่
จริงๆ ตอนเด็กๆ เข้าใจมาตลอดว่าเราจะเข้า theater ค่ะ แต่ว่ามันดูยากเหมือนกันค่ะ
แสดงว่า ถ้ามีโอกาสอะอยากจะลองไหม
อะไรนะคะ
ถ้ามีโอกาสได้ละครเวทีอยากลองไหมคะ
Yeah อยากค่ะ จริงๆก็คือความฝันตอนเด็กค่ะ ว่าคิดมาเสมอว่าตอนที่แบบโตขึ้นอาจจะต้องเข้า theater ค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ดูแล้วถามนิดนึงแบบมันมีฉาก love scene ด้วยไหมที่เรามีโอกาสได้ดู
มีค่ะก็ it's a romance อยู่แล้วค่ะ
อ่า
เรื่องนี้เป็น romance ค่ะ ก็ รู้สึกว่าคนดูจะอมยิ้มไปด้วย แล้วก็จะแบบเสียงกรี๊ดดังมากเลยนะคะ มีเสียงแบบโอ๊ยเต็มไปหมดเลย
เหมือนรอบนี้สลับไหมว่าครั้งที่แล้วแบบพี่แบร์ก็ต้องดูฉากที่เล่นกับพี่หมากสลับกันไหม
อ๋อ
อ่า
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ในแบบ field การทำงานของเรา มันก็ต้องมี love scene อยู่แล้ว support กันค่ะ
ฝากให้กำลังใจพี่แบร์
พี่แบร์สุดยอดเขาตั้งใจอยู่แล้ว he knows he knows
อ่ะถามถึงเรื่องที่ฉลองครบรอบขอแต่งงาน1 ปี โอเคไหนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ โอเคค่ะก็ชิวๆค่ะไม่ได้ทำอะไรกันมาก แค่กินข้าวที่บ้านเฉย
แต่ภาพที่ออกมาคือหวานมาก
หวานหอมแก้ม
ๆอ๋อ จริงๆ พี่แบร์จัดดอกไม้ค่ะ อยากให้แบบเหมือนวันนั้น น่ารัก
เรียกไปหน่อยนะ มีของขวัญหรือ moment พิเศษอะไร
ไม่ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
แค่นี้ก็พิเศษแล้วใช่ไหม
ไม่มี ฮะ
ก็พิเศษแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะอย่างตอนนี้มันด้วยความที่เขาแบบว่าเล่นละครเวทีโอกาสเจอมันน้อยกันเกินไปหรือว่ามีเวลาให้กันน้อยขึ้นหน่อย
ก็จริง ๆ ก็ทำงานทุกวันกันทั้งคู่อยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แปลกไปกว่าปกติค่ะ
มีอะไร
จะได้ดูปะคะจะได้ดูกันปะคะ
ดูเล็ก
อ่ะดูแล้วเหรอคะ
ดูไปแล้วค่ะ
แล้วอย่าง
ดูรอบพี่ย่าเมื่อวาน
อ๋อ really
เราได้ยินเสียงย่างอ่ะ
รอบพี่ย่า
หรอ <laughs> หนูพูดว่าเอาอีกเอาอีก
แสดงว่าตอนนี้เราก็ปล่อยเขาได้แบบทุ่มเทกับตรงนี้ไปเต็มที่ก่อน
ยังไงแบบคนที่แบบตั้งใจจะมาเล่นละครเวทีเขาต้องเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะเขาต้องแบบทุ่มเทก็ support อย่างเดียวเลยตอนนี้
ตอนนี้พี่แบร์ต้องเล่น55 รอบอ่ะเราให้กำลังใจหรือเป็นห่วงสุขภาพอะไรเขายังไงบ้างไหมคะ
ก็ถามไถ่กันค่ะ แต่ว่าก็ทำงานกันทั้งคู่อยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติพวกเราอึดมากค่ะ
โอเค
มีการส่งอะไรมา support เขาบ้างไหมคะระหว่าง ที่เขาซ้อมหรือระหว่าง
ส่งความรัก
ความรักเยียวยาทุกอย่าง
Yeah.
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย